คุณศิริรัตน์ถามมา
โอ้ ด้วยเหรอ
คำถามนี้ดีมากเลยนะครับแต่คิดว่าคงตอบยาว <laughs> รายละเอียดนะคนที่เป็นเนื้องอก กินโปรตีนเท่าไหร่นะครับแล้วก็น่าจะพูดถึงว่ากินโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยเหมาะสมไหม
อ่ะประเด็นของเรื่องโปรตีนกับเนื้องอกเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังว่าคงต้องดูว่าเป็นเนื้องอกชนิดไหน ถ้าเป็นเนื้องอกที่ sensitive กับฮอร์โมนโดยเฉพาะ มะเร็งเต้าเนื้องอกเต้านมนะครับรังไข่มดลูกตัวนี้เนี่ยตัวที่มีผลมากกว่าโปรตีนก็คือตัวฮอร์โมนเพศหญิง ก็คือกลุ่มที่เป็นเอสโตรเจน เอสโตรเจนถ้ามันถูกเข้าไปในที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นเอสโตรเจนที่ไม่ดี ตัวนี้จะกระตุ้น
อืม
การเจริญเติบโตของพวกเนื้องอกและมะเร็งทั้งเต้านมมดลูกรังไข่ได้มากขึ้น วิธีการที่จะลดตัวนี้ ก็คือบริโภคตัวที่เป็นบรอกโคลี หรือว่าบรอกโคลีสกัด
อืม อืม
หรือว่าถ้าเป็นอาหารเสริมก็กลุ่ม DIM นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยบล็อกไม่ให้เอสโตรเจนเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนที่ไม่ดีและกระตุ้นการเจริญเติบโตนี้ได้
อืม อืม
แล้วก็ จะต้อง นอกจากที่จะต้องกินผักแล้วจะต้องลดอาหารพลาสติกเข้าไมโครเวฟด้วยเพราะว่าอาหารพลาสติกที่
อืม
ใส่อาหารใส่กล่องพลาสติกเอาเข้าไมโครเวฟมันจะเกิดสารที่เรียกว่าฮอร์โมน disruptor หรือว่าตัวที่กระตุ้นให้ฮอร์โมนมันเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนที่ไม่ดี
อืม
ถ้าเป็นฮอร์โมนกลุ่มนี้
อืม
ที่ทำสองอย่างกินบรอกโคลีหลีกเลี่ยงอาหารไมโครเวฟ
อืม
ถ้าเป็นเนื้องอกส่วนต่างของร่างกายมันจะมี pathway หนึ่งครับที่เขาเรียกว่า mTOR
อืม
mTOR เนี่ยอันนี้จะลึกนิดนึงนะ
อืม
ก็คือเป็นกลุ่มยีนกลุ่มหนึ่งถ้ามีโปรตีนเข้าไปในร่างกายมันจะกระตุ้นการแบ่งตัวไปข้างหน้า โดยผ่านยีนที่เรียกว่า
อืม
mTOR ตัวนี้
ครับ
เมื่อกินโปรตีนเข้าไปปั๊บเกิดการแบ่งตัวไปข้างหน้า
อืม อืม
ทั้งเซลล์ปกติและเซลล์มะเร็ง
อืมก็เป็นคำสั่งที่ทำให้เซลล์ปกติก็แบ่งตัวเจริญเติบโตซ่อมแซมไอเซลล์มะเร็งก็รับคำสั่งเดียวกันเหมือนกันแบ่งตัวไปด้วย
ถ้ามีมันก็รับคำสั่งเดียวกันเพราะฉะนั้น ไม่กินเลยก็ไม่ได้แต่เราควรจะกินในปริมาณที่พอเหมาะ
อืม
แล้วก็จะต้องหยุดกินเพื่อยับยั้งตัวนี้ด้วยวิธีการที่จะยับยั้ง
อืม
mTOR ตัวนี้เนี่ยก็คือ intermittent fasting นั่นเองครับ การที่เราอดอาหาร
อืม
หรือว่าหยุดกินระหว่างมื้อเนี่ย มันจะกดตัวนี้ไม่ให้ทำงานเพราะฉะนั้นมะเร็งเนื้องอกที่เรามีอยู่มันก็จะโตช้าลง
อืม
เขาเรียกว่าอดอาหารฆ่าคน
เข้าใจ เข้าใจละคือคุณศิริรัตน์คืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังคือในร่างกายเรามันมีทั้งเซลล์ปกติอะเนาะแล้วก็สมมติเรามีเซลล์เนื้องอกอะ เราก็อยากให้เซลล์ปกติเราอะซ่อมแซมเจริญเติบโตอยู่ในจุดที่เหมาะสมใช่ไหมแต่เราไม่อยากให้เนื้องอกมันโตไงประเด็นคือเราไม่สามารถแบ่งได้นะครับ อย่างนี้ถ้าสมมติคุณศิริรัตน์นะ ครั้งหน้านะครับโหถ้าสนใจนะ สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ เพื่อเข้ามาปรึกษาพี่หมอต้นเลยถ้าเกิดมีผลตรวจนะ มีผลตรวจมีแลบอะไรชัดเจนเลยนะว่าเป็นเนื้องอกชนิดไหนนะครับ จะได้มาเจาะรายละเอียดจะได้มาช่วยเหลือกันได้ครับ เพราะว่าผมดูแล้วน่าจะมีคำถามที่อยากจะพูดคุยโดยตรงแน่เลย